ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจอยจะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเกม Blooket.com นะคะ ครูจะตั้งเป็นการบ้านไว้ให้นะคะ แล้วครูก็จะส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่ม LINE นะคะ ทีนี้นักเรียนก็กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ครูส่งให้ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนกดเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอหน้านี้ค่ะ Enter Nickname นะคะ นักเรียนค่ะ ตรงนี้นักเรียนใส่ชื่อตัวเองค่ะ ขอเป็นชื่อจริงนะคะ ไม่ต้องมีนามสกุล ไม่ต้องมีเด็กชายเด็กหญิงค่ะ แล้วก็ตามด้วยเลขที่ค่ะ สมมติว่าครูเลขที่ 23 นะคะ ก็จะกดไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดลูกศรไปเลยค่ะนักเรียนค่ะ อันนี้นักเรียนไม่ต้องเข้าสู่ระบบนะคะ เล่นได้ง่ายๆเลย นักเรียนไม่ต้องมี user ก็สามารถเล่นได้นะคะ เพียงแค่กรอกชื่อตัวเองนะคะ ทีนี้นะคะ โหมดที่ครูตั้งไว้ก็คือโหมดคาเฟ่ค่ะนักเรียนกด New Game เลยค่ะ โอเค เมื่อกด New Game เสร็จนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ นักเรียนกด Yes เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ครูจะอธิบายเร็วนิดนึงนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายวิธีการเล่นนะคะ โดยผู้ซื้อนะคะที่จะเป็นรูปหน้าการ์ตูนนะคะ เป็นผู้ที่จะมาซื้อของกับเรานะคะ เราเปิดคาเฟ่เราก็จะขายของขายขนมต่างๆนะคะ โดยที่นะคะเราจะตอบคำถามโดยใช้ช่องด้านล่างนะคะ ที่เป็นช่องสีฟ้าๆ ถ้าเราตอบถูกนะคะ เราก็จะได้อาหารมาขาย แต่ถ้าเราตอบผิดเราก็จะไม่ได้อาหารมาขายนะคะ ซึ่งเวลาที่เราขายของดูนิดนึงนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาค่ะจะไวมากนะคะ ฉะนั้นเราต้องตอบให้ถูกแล้วก็รีบมาขายนะคะ วิธีการขายก็คือจิ้มไปที่อาหารที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ส่งไปค่ะ แล้วก็จิ้มที่ความคิดของลูกค้านะคะ ที่ออเดอร์ลูกค้านะคะ แค่นี้ค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Open Cafe นักเรียนมีเวลา 3 วันนะคะ 3 วันในคาเฟ่ก็คือ 3 วันในการเปิดคาเฟ่นี้นะคะ เก็บคำตอบให้ได้เยอะที่สุด ตอบให้ถูกมากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะขายของให้ลูกค้าได้มากที่สุดค่ะ พร้อมแล้วเราก็กดครูกันเลยค่ะ ซึ่งแต่ละเกมครูจะตั้งเวลาไว้ไม่เหมือนกันนะคะ บางเกมครูก็จะตั้งเวลาไว้เยอะนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าคำถามของครูจะมีมากมีน้อยพอได้แล้วเราก็ขายเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ไปตอบคำถามค่ะ ผู้ที่จะมาซื้อของเราเหลือเป็น0นะคะ แสดงว่าเราขายให้หมดแล้ว นี่จะเป็นเงินที่เราได้ในวันนี้นะคะ เราก็ไปอัปเกรด shop กันเลยค่ะ ตอนอัปเกรด shop นะคะ มันก็จะมีตัวเขียวๆที่มันขึ้นเป็น ค่าที่เราจะสามารถซื้อได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีตังอยู่ 16 เหรียญนะคะ แล้วก็มาดูว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูซื้อโยเกิร์ตไปเลย 10 เหรียญ แล้วก็ซื้อนี้ได้ ซื้อได้2อย่าง พอซื้อเสร็จนะคะ เราก็กด next day เลยค่ะ จานเราจะเพิ่มขึ้นมานะคะ เราไปตอบคำถามกันค่ะ โอเคค่ะ 3 วันครบ 3 วันแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ Your complete นะคะ ก็คือว่าเรา จบแล้วนะคะ จบบทแล้วก็คือทำการบ้านเสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าเราจะเล่น เล่นใหม่นะคะ หรือว่าเราจะจบนะคะ อันเนี้ยครูก็ขึ้นแล้ว ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนอยากจะ เริ่มเล่นใหม่ หรืออยากจะจบเกมไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าเล่นใหม่ชื่อของนักเรียนก็จะดึงขึ้นมาในหน้าจอครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่เล่นแล้วก็ end now ไปเลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ อันนี้นักเรียนไม่ต้องไป sign up หรือไม่ต้องไป log in นะคะ กด no ไปเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือลำดับนะคะลำดับของนักเรียนนะคะ ก็จะมีว่านักเรียนตอบถูกกี่ข้อนะคะ นักเรียนได้กี่คะแนนนะคะ ได้เงินเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ไม่มีผลนะคะ ผลจะอยู่ตรงที่ว่านักเรียนตอบถูกเท่าไหร่นะคะ ของครู 20/20 หมายความว่าครูตอบคำถามไป 20 คำถามนะคะ แล้วครูก็ถูกทั้ง 20 คำถาม ก็จะเป็น 100 คะแนนเต็มนะคะ เป็น 100%เต็ม ค่ะแบบนี้เป็นต้นค่ะ นี่ก็จะจบไปแล้วค่ะสำหรับ การ วิธีการทำแบบทดสอบออนไลน์ที่เรียกว่า Homework นะคะ ที่ครูจะอัพขึ้นให้กับนักเรียนค่ะ